Buy or Bye Bye ซื้อดีไหมกับเครื่องทำฟองน้ำล้างหน้าของ Philips Water Micro-Nano Bubble ที่จะทำให้น้ำล้างหน้าของเรา มีฟองอ่ะทุกคน ซึ่งมีฟองมากถึง เก้าหมื่น ล้านฟองเลย ด้วยเทคโนโลยี Bubble Clean ที่ผสมผสานน้ำกับอากาศ ผลิต Micro Nano Bubble ออกมา ซึ่งมันแตกต่างกับน้ำธรรมดาทั่วไปมาก เพราะเจ้าฟองจิ๋วๆพวกนี้มีขนาดเล็กกว่ารูขุมขนถึง หนึ่งพัน เท่า นั่นหมายความว่าเขาสามารถเข้าไปในรูขุมขนทำความสะอาดผิวได้อย่างล้ำลึกมากกว่าน้ำธรรมดาทั่วไปทำความสะอาดความมันและสิ่งตกค้างภายในผิวที่ทำให้เป็นสาเหตุของการเป็นสิวและผิวไม่ glow และเขายังมีผลทดสอบทางคลินิกว่าสามารถลดสิวเซียนได้ถึง ยี่สิบสอง เท่า และช่วยให้ผิวกระจ่างใสมากขึ้นถึง
และ
เจ็ด เท่า หลังจากที่ทางเราได้ลองใช้จริงมาแล้วเป็นเวลา ยี่สิบแปด วัน ช่วงที่ใช้ล้างหน้าเนี่ยสิวไม่ขึ้นเลยเพราะว่าล้างหน้าได้สะอาดล้ำลึกมากยิ่งขึ้นจริงๆผิวสะอาดผิวเราก็ดีขึ้นทำให้เราเห็นได้ว่าผิวหน้าเราดู
พอ
glow มากยิ่งขึ้นตามมา ในส่วนของวิธีใช้บอกเลยว่าง่ายมาก
มา
ไม่ต้องเดินท่อใหม่ไม่ต้องเรียกช่าง
ไม่
แค่เปลี่ยนหัวก๊อกเองง่ายๆที่บ้าน หัวล้างหน้าเนี่ยสามารถปรับได้หลายระดับเลยนะ
หัว
แล้วก็แค่วางไว้ที่อ่างล้างหน้าไม่ต้องกลัวว่าเขาจะหล่นเลยนะ เพราะขาตั้งเนี่ยเขามีตัวจุ๊บที่ยึดแน่นเลยแหละ
และเรายังสามารถเลือกใช้เป็นหัวก๊อกน้ำปกติได้ด้วย
และยังสามารถปรับหัวก๊อกน้ำที่เป็นปกติได้สองระดับ ส่วนตัวเครื่องจะเป็นแบบชาร์จ ซึ่งชาร์จครั้งหนึ่งสามารถใช้ได้ ยี่สิบแปด วันหรือเกือบหนึ่งเดือนเลยทีเดียว ซึ่งมันค่อนข้าง functional เลยใช้ได้จริง และตอนนี้ตัวเครื่องมีรับประกัน สอง ปี หรือถ้าซื้อแล้วไม่พอใจสามารถคืนเงินได้เลยภายใน สามสิบ วัน และสำหรับพี่นัทแล้วตัวนี้ buy หรือ bye bye ตอบเลยว่าถ้าใครมีงบก็ buy ซื้อไปเลยค่ะ เพราะจะช่วยให้การล้างหน้าของเราเนี่ยล้ำลึกมากขึ้นจริงๆ